สวัสดีครับ วันนี้มาช้อปปิ้งนะครับที่ Villa market นะครับ อยู่ที่ยูดีทาวน์นะครับ เราก็จะมาซื้อของกินอร่อยๆกับเข้าบ้านเรากันนะครับ เนี่ยพากันมาช้อปปิ้ง <laughs> ของกินเยอะแยะ เดี๋ยวเราจะไปที่มุม <laughs> ไปเรากิน ของกินเยอะนะ
ไม่เป็นไรป้าลูบมือเฉยๆยกจะเดินก่อนก็เดิน ถ้าเดินตามหลังมันจะใส่สุดน้อง
นี่ ของกินเยอะนะที่วิลล่าเราก็จะมาดู ของกินนะครับ ที่จะไปทำกินที่บ้านเราโอ้มีชาเขียวก็น่าจะซื้อกลับไปด้วย อยากจะได้พวก ที่เป็นผักนะครับ เรากำลังมองหาผัก เนี่ยครับในวิลล่าของดี โอ้โห อันนี้สำหรับคนชอบกินขนมเลย Oh my god why <laughs> จะกินคลีนแต่ว่าเรามาที่มุมไบเดี๋ยวกูจะกินคลีนบอกตัวเองอะครับว่ากินคลีน <laughs> เนี่ยครับ สุดยอดมาก นี่เลย นะครับโอ้โห เป็น เนี่ยโอป้าชอบกินไวน์กับคราฟต์เบียร์มากนะครับโอ้ยที่นี่ทำไมอลังการเรื่องไวน์จุงนะครับ เดี๋ยวทำบ้านใหม่เสร็จจะเรียงไปทุกสายงานนะครับ สวยงามนะครับ ให้ป้าต่อยดู <laughs> นี่เลยครับ เราคิดว่าเจ้านี้ไปปั่นกินนะ แล้วก็ มีตัวบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ก็น่าที่จะปั่นกินอร่อยนะครับ อันนี้กีวีเบอร์รี่ กำลังดูอยู่ว่าจะเอาอะไรไปปั่นฝรั่งก็โอเคนะแอปเปิลแดง นะแล้วก็มี ตัวนี้นะครับ สิ่งที่เราจะกินนะครับ ก็ จะมีเป็น แอปเปิลเขียวครับเนี่ยแอปเปิลเขียว แต่โอป้าอยากกินอันนี้ด้วยเนี่ยดูละอยากกินอันนี้ด้วยเราก็อยากกินอันนี้ แล้วก็เมื่อกี้แม่ซื้อนี้ไปละนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราจะไปปั่นกันครับ แล้วก็มีส้มนะครับ โอ้โห เมนูผักของเรา สวยมาก เราเจอแล้วเห็นไหมเราเจอเป้าหมายเราแล้ว นี่ครับเอ้ยกระหล่ำดาว พาสเล่ โอ้โห <laughs> มาช้อปปิ้งแป๊บเดียวนะครับ ดูสภาพ <laughs> อันนี้ที่เราจะไปซื้อกินนะคะหน้าฮ่องกง celery นะครับ
ได้รถสองคันเลยเหรอ
ใช่ celery นะครับ ก็ กินได้จ้ะ กินได้
สับปะรดเดี๋ยวให้พี่อานซื้อมาเพราะอยู่บ้านยังเหลือกล่องนึงพี่อาน
โต้เหมียว ยังไม่เคยกินก็เลยจะลองไปกินนะโต้เหมียว นะครับ แล้วก็นี่เป็นแครอทน้อยนะครับ นี่เลย แครอทน้อยน่ากินมาก
ของเราซื้อทูแลโอ้ของสุวรรณ
อันนี้คือชีวจิตจริง
หอมสวน
ๆ นี่เลยครับ
ที่บ้านซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้อยู่ยังเหลือ
เนื้อสัตว์ก็สะอาดมากนะครับที่วิลล่า อกไก่เอาไหมเนี่ย ดู โอ้โห เนื้อสวย เนื้อสวย โอ้ <laughs>
กินไม่ทัน
เออ มาแล้ว เนี่ยครับ ทั้งหมดในวันนี้ 4,318 บาทนะครับ ซื้อเยอะมากนะ เชอร์รี่ เบอร์รี่ โอ้ย เยอะ สตรอเบอรี่ เบอร์รี่ เชอร์รี่ นะ ครบมาเต็ม นะ มีผลไม้นะครับ แล้วก็มีปลาอย่างดี คือส่วนใหญ่จะเป็นพวกนี้นะครับ มันก็จะราคาสูงสักหน่อยนะ พวกเนี้ย
มันจะหลุดอยู่แล้วเนี่ย
เนี่ยครับ เนี่ย พวกของที่มันมีประโยชน์เนาะ มันก็อาจจะราคาสูงบ้าง แต่ว่า เดี๋ยวเราจะต้อง ทำให้การลดน้ำหนักของเรานะครับ <laughs> การควบคุมน้ำหนักแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มออกกำลังกาย เดี๋ยวนี้เราก็จะสั่งนวมมวยมาด้วยนะ นะครับ น่ากินนะ เดี๋ยวจะให้แม่ผัดน้ำมันหอย แต่ว่าน้ำมันของเราก็จะใช้น้ำมันมะกอกนะ เมื่อกี้เราเลือกน้ำมันมะกอกมาถ้าจำไม่ผิด อันนี้จะไป ลวกกินนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับที่เราไปกินเซ็นทรัลเนาะ แต่ว่าเราก็จะคล้ายๆกันนี่ อันนี้เป็นน้ำมันที่โอป้าเลือกนะครับ อันนี้ก็ดีมากๆ ถ้าเกิดว่าเรากินเป็นน้ำมันมะกอกก็จะช่วยแบบว่าสุขภาพขึ้นมานิดนึงนะครับ นิดนึงก็ยังดี <laughs> โอ้โห แลดูรักสุขภาพมากเลยตอนนี้ อื้อหือ อื้อหือ แต่ละอย่างแต่ละอันนะคะ จะไม่ผอมได้ยังไงอ่ะ <laughs> เออ เห็นของกินแล้วก็บันเทิง เนี่ยเซเลอรี่ก็ตอนที่ป้าเรียนโทนี่โรบินนะ เขาก็แนะนำว่าให้ปั่นไอ้เจ้าตัวเซเลอรี่เนี่ยกินนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะตอนที่ปั่นอีกทีนึงก็ค่อยถ่ายคลิปให้ดูแล้วกันนะคะ เผื่อใครอยากกินตาม นะครับ โอเค วันนี้สวัสดีนะครับ พามาเที่ยววิลล่าประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ